ครูขอทบทวนความหมายของเศษส่วนกันก่อนเนาะ เศษส่วนจะมีความหมายได้อยู่ 2 แบบ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แบบแรกก็คือ ของ 1 ชิ้นที่ถูกแบ่งออกมา เป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน ยกตัวอย่างครูให้เป็นกระดาษ 1 แผ่น ครูอยากแบ่งครึ่ง คำว่าแบ่งครึ่งก็คือถูกแบ่งให้เป็น 2 ใช่ไหม ก็คือเป็นรูปนี้ โอเคไหมคะ แล้วครูต้องการแค่แผ่นเดียว แผ่นสีฟ้า ครูจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไร ให้หยุดแล้วก็ลองตอบดู ตอบในใจ 1 2 3 เฉลย เศษ1ส่วน2ถามว่าทำไมถึงเป็นเศษ1ส่วน2ด้านบนตรงนี้เราจะเรียกว่าตัวเศษใช่ไหมคะ บนเส้นขั้น ด้านล่างเรียกว่าตัวส่วน ตัวส่วนเนี่ยคือส่วนที่เราถูกแบ่งมาทั้งหมดซึ่งตัวนี้คือกระดาษ1แผ่นเราถูกแบ่งมา2แผ่นใช่ไหม ด้านล่างตัวส่วนเราก็เลยเขียนเป็น2ส่วนด้านบนเป็นตัวที่เราต้องการจากส่วนแบ่งทั้งหมดซึ่งครูต้องการแค่แผ่นเดียว จากทั้งหมด2แผ่น ด้านบนก็เลยเขียนเป็น1โอเคนะคะ อันนี้เป็นความหมายแรกนะ ต่อไปความหมายที่2จาก1กลุ่มใหญ่ๆไม่ได้มีแค่กระดาษ ยกตัวอย่างใหม่ เป็นมะม่วงเงาะส้มมะม่วงเงาะส้ม เอ๊ะเรารู้แล้วว่าตัวเศษคืออะไร ตัวส่วนคืออะไร เอาตัวส่วนก่อนละกัน ตัวส่วนคืออะไรคะ ทั้งหมดที่มีเราก็มานับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าเรารู้แล้วว่าส่วน 9 แน่ๆต่อไปตัวเศษเราก็มาดูว่าครูจะถามถึงอะไรถ้าครูถามถึงมะม่วงเราก็ต้องเอาแค่ที่เป็นมะม่วงใช่ไหม มะม่วงมีอยู่กี่ผล 4 ผล แสดงว่าเราก็จะตอบว่ามีมะม่วงอยู่ 4 ผลจากทั้งหมดกี่ผล 9 ผล โอเค พอจะเข้าใจความหมายของเศษส่วนกันแล้วเนาะ